เบื้องหลังความสำเร็จ LISA เตรียมปล่อยสารคดีพิเศษ เล่าเรื่องราวสุด Exclusive ชีวิตช่วงลุยผลงานเดี่ยวในปีที่ผ่านมา เรียกว่ามีผลงานให้แฟนๆ ได้ติดตามกันรัวๆ อีกแล้วค่ะสำหรับน้องลิซ่าที่ล่าสุดมีการยืนยันว่าเธอกำลังปล่อยสารคดีพิเศษ ซึ่งจะถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตในช่วงที่มุ่งมั่นสร้างผลงานเดี่ยวตลอดปีที่ผ่านมา โดยทาง Sony Music เปิดเผยว่าพวกเขากำลังอยู่ในกระบวนการโปรดักชันของการทำสารคดีส่วนตัวของน้องลิซ่าร่วมกับ อาร์ ซี เอ Records บริษัทลาว รวมทั้ง Production House อื่นๆ ซึ่งได้แก่ Tremolo Productions และ Salt Water Productions โดยสารคดีเรื่องนี้จะถ่ายทอดเรื่องราวของน้องลิซ่าในช่วงเวลาต่างๆ ที่ลุยผลงานเดี่ยว ซึ่งสารคดีนี้จะเผยให้เห็นเบื้องหลังการทำงาน ความตั้งใจ และบทบาทใหม่ของน้องลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยวระดับโลก ซึ่งครอบคลุมทั้งชีวิตส่วนตัวและการเตรียมงาน การฝึกซ้อม ไปจนถึงช่วงเวลาที่เธอต้องเผชิญกับแรงกดดัน และการตัดสินใจสำคัญในชีวิต ไปจนถึงการเริ่มทำงานการแสดงซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นสาม โดยโปรเจกต์ภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้เปิดตัวที่งาน Sony Music Vision Upfront ที่ฮอลลีวูด โดยผู้กำกับที่มานั่งแท่นกุมบังเหียนโปรเจกต์นี้คือซูคิม ที่เธอเคยเป็น Executive Producer ให้กับสารคดี K-pop Idols ของ Apple ที วี มาแล้ว และภายในงานนี้ก็มีการฉายตัวอย่างหนังบางส่วนให้ชม รวมไปถึง footage ของลิซ่าบนเวที และโมเมนต์ต่างๆของเธอกับครอบครัวอีกด้วยค่ะ โดยน้องลิซ่าได้กล่าวในการแถลงการเปิดตัวโปรเจกต์นี้ว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉันมากๆ ฉันโชคดีที่มีโอกาสได้เก็บช่วงเวลาอันพิเศษเหล่านั้นไว้ในภาพยนตร์ และแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้กับแฟนๆของฉัน ฉันทำงานกับผู้กำกับซูคิมเป็นเรื่องที่สนุกมาก เราได้เดินทางไปทั่วโลกด้วยกัน และฉันก็รู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากมาย ที่กำลังจะตามมาในอนาคต ในขณะที่ผู้กำกับซูคิมก็เผยความรู้สึกในการร่วมงานกับน้องลิซ่าว่า การได้ติดตามลิซ่าในปีที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้ เป็นเกียรติและเป็นของขวัญสำหรับคนทำงานจริงๆ มีหลายโมเมนต์ในการเดินทางของเธอที่ฉันคิดว่าคงเซอร์ไพรส์ผู้ชมได้มาก และยังจะเป็นการเผยให้เห็นแง่มุมใหม่ของชีวิตเธอที่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนด้วย ฉันตื่นเต้นแทนผู้ชมจริงๆ ที่พวกเขาจะได้ดูและเห็นประสบการณ์อันแสนวิเศษในชีวิตของเธอผ่านหนังสารคดีเรื่องนี้ค่ะ และแม้น้องลิซ่าจะมีชื่อเสียงจากการเป็นหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก แต่ในปีที่ผ่านมาเธอได้แสดงศักยภาพอีกด้านหนึ่งในฐานะศิลปินเดี่ยว ด้วยผลงานที่ได้รับเสียงชื่นชมจากทั้งแฟนเพลงและนักวิจารณ์ สารคดีนี้จึงถือเป็นอีกหนึ่งก้าวหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของเธอ ที่จะทำให้แฟนๆได้เห็นถึงเบื้องหลังความสำเร็จของน้องลิซ่าค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ